สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนประเทศเกาหลีกำลังมุ่งหน้าไป แทจอน ถนนเส้นโซนแทจอน เป้าหมายของเราอยู่ที่ ชินชอน ชุงบุกชินชอน เป้าหมายของเราก็เป็นเมืองเล็กๆ อยู่แถวแถว เขาเรียกว่าถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็ ชนบทชนบท นี่แหละครับเพื่อนๆ ถนนทางด่วนที่ประเทศเกาหลีก็แบบนี้แหละ บ้านเมืองเขาเจริญครับ ขับรถที่เนี่ยผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ขับรถที่เนี่ยคือ
1km.
ไม่ยากนะ ขับรถที่เนี่ยคือขับง่ายมากเว้ยเพื่อน แค่เราดู GPS เป็นนะ ถ้าเกิดเราดู GPS เป็นอ่ะ คือ ง่ายมาก ทุกสิ่งทุกอย่างในจอ GPS อ่ะ
500m 앞 110km 박스형 단속 구간입니다.
คือเขาจะบอก เลยว่า เราควรจะไป เลนไหน เราควรจะเข้าเลนไหน เราควรจะเลี้ยวตรงไหนจังหวะไหน
잠시 후 110km.
จะบอกเราเลย ช่วงนี้ก็จะ หิมะเพิ่งตก เฮ้ยหิมะเพิ่งหยุดตกไป สองวันที่แล้ว แล้วเราก็เพิ่งไปเที่ยว เขาแทกีซันมา ภูเขาก็ยังมีหิมะปกคลุมอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราขับรถอยู่บ้านเราแล้วเรามาขับอยู่เนี่ย มันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะพวงมาลัยมันคนละ ฝั่งกัน เกาหลีเขาจะพวงมาลัยเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายบ้านเราจะอยู่ฝั่งขวา นะ สะดวกสบายครับ ขับรถอยู่นี่ แต่ว่า ผมนะ ผมไม่ขับรถเข้าโซนนะเว้ยเพื่อนเพื่อน ผมไม่ขับรถเข้าโซน น้อยครั้งอ่ะ ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริง ๆ อ่ะ ก็คือ ผมไม่อยากขับเข้าไป เพราะว่าผมว่ามันขับยาก เพราะว่า ก็เหมือนเราขับรถในกรุงเทพอ่ะคุณเด็กต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดมาจะเข้ากรุงเทพ แล้วจะต้องไปขับรถในกรุงเทพอะก็ยังขับยากเลย ผมคนหนึ่งอ่ะ กรุงเทพผมก็ไม่อยากขับรถเข้าไปนะ ผมขับรถในกรุงเทพไม่เป็น ผมว่ามันยาก ก็เหมือนกัน อยู่เนี่ยถ้าเกิดผมขับรถเข้าโซนก็เหมือนกัน ผมว่ามันขับยาก ผมชอบขับรถอยู่แบบ ถ้าบ้านเราก็ต่างจังหวัดมากกว่าอย่างเงี้ย ขับข้ามจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขับได้ไงมันขับง่าย ในโซนในกรุงเทพอย่างเงี้ยมันอะไรก็ไม่รู้ ยุ่งยากเหมือนกัน เห็นไหมเพื่อนๆหิมะก็ยังมีอยู่เลยอ่ะ ไหนๆผมมาถ่ายคลิป ขับรถที่นี่แล้ว ผมจะเล่าอะไรให้ฟังการขับรถที่เนี่ยก็คือคุณต้องมีใบขับขี่นะถ้าเกิดคุณไม่มีใบขับขี่แล้วถ้าเกิดว่าคุณขับแล้วคุณเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนิดๆหน่อยๆหรือตำรวจตรวจอย่างเงี้ยคุณไม่เจออย่างเงี้ยเขาส่งคุณกลับไทยเลยนะ ผิดกฎหมายนะครับบ้านเราก็ผิดกฎหมายแหละแต่ว่าอยู่ที่เนี่ยกฎหมายเขาจะแรง เกี่ยวกับการขับรถอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีใบขับขี่ซื้อรถไม่ได้นะครับ ต้องใช้ใบขับขี่ต้องมีใบขับขี่แล้วประกันคุณก็ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบ เป๊ะเวอร์เพราะกฎหมายเขาแรง แต่อย่างถ้าเกิดคนไทยเราอ่ะอย่างผมอย่างเงี้ยผม ซื้อรถอย่างเงี้ยผมมีรถใช่ไหม ก็ เราสามารถเอาใบขับขี่ของเราอ่ะที่อยู่ไทยอ่ะ มาเปลี่ยน ที่เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ของเกาหลีได้ เราไม่ต้องไปสอบไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับก็คือใบขับขี่ของเรา5ปีใช่ไหมตัว5ปีนะไม่ใช่ตัว2ปีนะ ใบขับขี่รถยนต์ตัว5ปี แล้วก็เอาไปให้ เขาแปลเอกสารให้อย่างเช่นแบบคนรับจ้างแปลมีเยอะอยู่ก็ให้เขาแปลเอกสารให้ พอเขาแปลเอกสารให้เขาก็จะส่งมาให้เราแล้วเราก็เอาเอกสารที่เขาแปล ไปขนส่งเกาหลี ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็จ้างคนไทยที่เขาเก่งๆอยู่ที่เกาหลีอ่ะมีคนพาไปทำอย่างเงี้ยเยอะแยะ search ดูในเพจได้เลย
1km
พอเราไปขนส่งแล้วเราก็ยื่นเอกสารให้เขาพร้อมกับ ใบขับขี่ของเรา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจัดการให้ เขาก็ให้เอกสารของเรามากรอกอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็ถ้าเราอ่านไม่ออกหรือเราไม่แน่ใจก็เดี๋ยว
500m 앞 110km 박스형 단속 구간입 니다.
ให้ คนที่พาเราไปทำอ่ะเขาจะจัดการให้เรา แล้วทีเนี้ยพอเรา ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่เสร็จเขาก็จะให้เราไปถ่ายรูป
잠 시 후 110km 박스형 단속 구간 입니 다.
แล้วก็พอถ่ายรูปเสร็จก็ ก่อนจะถ่ายรูป
안개가 많은 지 역입니 다.
เขาก็จะให้เราวัด
안전 운행하세요.
สายตา วัดสายตาแค่นั้นแหละสายตาว่าเขาก็จะทายว่าเขาก็จะถามเราว่าเลขนี้เลขนี้เลขนี้อะไรเลขนี้อะไรแค่นั้นแหละแบบวัดสายตาสั้นยาวอ่ะ แค่นั้นนะครับแล้วเขาก็จะให้เราถ่ายรูปถ้าเราไม่มีก็ถ่ายที่นั่นถ้าเรามีก็ยื่นรูปให้เขา แล้วทีเนี้ย ก็เสร็จแล้วก็ มานั่งรอ ประมาณสักไม่ถึง10 นาที เขาก็จะเรียกเราไปเอาบัตร ง่ายๆสะดวกสะดวกมาก แป๊บเดียวไม่นานด้วย ก็นี่อันนี้คือขั้นตอนที่จะทำใบขับขี่ที่จะเอาใบขับขี่มาเปลี่ยน มีรถมันก็ ดีอย่างเสียอย่างนะ ก็เปลืองน้ำมันหน่อย ถ้าเกิดเราไม่ค่อย ไปไหนก็ไม่ค่อยเปลืองน้ำมัน แต่ถ้าเกิดอย่างผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เปลืองหน่อยเพราะว่าผม ต้อง ขับรถ มาหาแฟนทุก สัปดาห์ไง ทุกอาทิตย์เลยอะ ไปกลับไปกลับก็ เกือบ200โลไปกลับ200โล บนทางด่วนก็จะมี จุดพักรถเป็นระยะระยะจุดพักรถ เล็กๆอ่ะแล้วก็เป็นจุดพักรถใหญ่ ก็จะมีเป็นระยะระยะ มีตลอดทางเลยอ่ะ เนี่ยมันก็จะมีจุดพักรถเล็กๆแบบเนี้ยระยะทางอยู่ข้างทาง ให้เราได้ เข้าห้องน้ำ แต่บ้านเรา
잠시 후 정보 수 집 구간 입니 다.
คือเขามีทางด่วนเชื่อมไปหมดทุกจังหวัดทุกที่เลยนะแต่ว่า
야생동 물 보호지 역입니다. 주 의하 세요.
อย่างว่าแหละ รถบ้านเขามันเยอะ แล้วทีเนี้ยก็คือประเทศเขาอ่ะ เป็นประเทศไม่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นประเทศเล็ก ขนาดพื้นที่ประเทศนะ <laughs> ก็คือ มันก็เลยต้องสร้างทางด่วนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะของประเทศเกาหลีนะ แต่อย่างว่าบ้านเรามันเป็นประเทศ พื้นที่ใหญ่หน่อย มันก็จะไม่จำเป็นต้องมีทางด่วนขนาดนั้น เพราะว่า แค่ถนนเส้นธรรมดาบ้านเรามันก็โอเคแล้วผมก็ว่าถนนบ้านเราก็โอ้โหไม่ได้เป็นรองใครเหมือนกันนะ แต่ยังไม่แต่ก็แบบ อย่างแบบในลึกๆในหุบเขาใน ชาวเผ่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมว่าผมก็ไม่เคยไปแต่ตามชนบทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีซอกซอยนิดๆหน่อยๆมันก็ยังเหลือบ้างที่ยังแบบไม่ได้ทำถนนยังเป็นดินแดงอยู่ยังเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ว่าผมคิดว่าประเทศเราถ้าเกิดเป็นถนนเส้นหลักๆอะไรอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัดทั่วไปอ่ะ ก็คือโอ้ โห
1km 앞 110km 과속 단 속 구간입니다.
ผมว่าไม่เป็นรองใคร แหละบ้านเราอ่ะ วิ่งรถสบาย
킬로미터 구간입니다.
แล้วก็คือ map ผมจะพูดอะไรฟังแล้วทีเนี้ยก็คือ map ของผมอยากให้บ้านเราอ่ะมี map นะไม่ใช่แบบ Google Map นะเว้ยแบบ ผลิต ทำแอป map ถ้าอย่างเกาหลีอ่ะมันจะมี Kakao Map กับ
500m 앞 110km 과 속 단 속 구 간입 니다.
Naver Map ใช่ไหมในการใช้นำทางแต่ส่วนตัวผมใช้ Naver Map ไง เอ้ยไม่ใช่ผมใช้ Kakao Map
300m
แล้วทีเนี้ยเวลาเราขับรถไปอย่างเงี้ยเขาจะบอกหมดเลยว่า
잠시 후 110km 과속 단속 구간입니다.
ตรงไหนมีกล้อง คุณควรจะขับรถ
잠시 후 시 속 110km
ไม่เกิน 80 70 50 100 110 120แล้วแต่จุด เขาจะมีกล้องบอกความเร็วตลอดอะ ซึ่งผมว่ามันก็ช่วยได้นะ <laughs> ผมก็อยากให้บ้านเรามีอย่างนั้นน่ะ ซึ่ง โอ้โห ก็มีบ้านเราก็มีแต่ในแมปมันไม่ได้บอกไง ใช่ไหมในแมปมันไม่ได้บอก แต่อยู่เนี่ยเขาบอก ไม่ต้องมาตั้งด่านอะไรให้ยุ่งยาก แล้วถ้าเกิดเราขับความเร็วเกินกำหนด สมมติกล้องอยู่อีก500เมตรจะเป็นกล้องอย่างเงี้ยในแมปมันก็จะบอกว่าเอ้ยในแมปมันจะบอกตั้งแต่ล่วงหน้าไว้1กิโลว่าอีก1กิโลนะจะมีกล้อง เราก็ ชะลอไว้ห้ามขับเกิน100เราก็ชะลอเลี้ยงความเร็วไว้อยู่ที่90ถึง90 95แล้วแต่ แล้วทีนี้ก็ พอถึงกล้องปุ๊บถ้าเกิดคุณขับเกิน ปุ๊บ เรียบร้อยครับก็คือเดี๋ยวใบสั่งจะส่งมาบ้านคุณเอง แต่ถ้าเกิดเราขับไม่เลยก็ไม่มีปัญหา อย่างผมก็ไม่เคยขับเลยนะเพราะว่าโอ้ค่าปรับมันแพง ตอนนี้ก็จะ ใกล้ค่ำแล้ว4 โมง กว่าๆแล้ว4 โมงเย็นกว่าๆแล้วจะ5 โมงแล้ว ดีครับสะดวกสบาย ขับรถไกลๆสบายมากอะ ไม่ยุ่งยากไม่งงด้วย
약 300m 앞 시속 110km
แค่เราดูแมปเป็นอะทุกอย่างจบเลย
잠시
ไปต่างจังหวัดอะยิ่งง่าย
구간
ถ้าไม่เข้าโซนนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆผมพามาขับ ดูทางด่วน พอดีจะกลับบ้านก็เลยอัดคลิปให้ทุกคนดูหน่อยว่าถนนที่เนี่ย ถนนที่เมืองนอกที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาเป็นยังไงทางด่วนเขาเป็นยังไง ดีหรือเปล่าถนนบ้านเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ก็ลองเปรียบเทียบกับบ้านเราผมว่าไม่ต่างกันหรอกบ้านเราก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันบ้านเราก็ดี แต่ว่า ฝากอะไรไว้นิดนึงแต่ว่า วิวทิวทัศน์อย่างเงี้ยผมว่า สู้บ้านเราไม่ได้เลยนะ บ้านเราผมอะชอบถนนบ้านเราตรงที่ว่าแบบ เราขับกินลมชมวิวได้อะแต่อยู่เนี่ยมัน วิวมันไม่ค่อยสวยอะวิวถนนอะมันไม่ชิลมันไม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราก็จะแบบโอ้ยมีต้นไม้สีเขียวมีนู่นมีนี่ ใกล้ชิดธรรมชาติแบบดีอะ feel good อะ แต่อยู่เกาหลีก็ดูถ้าเกิดหน้าหนาวเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยต้นไม้ตายซากอะ
2km 앞 대안경로 분기점이 있습니다.
นี่แหละครับก็ประมาณนี้ บ้านเมืองเขา ถนนบ้านเมืองเขากับถนนบ้านเมืองเรา ก็วัดความแตกต่างกันครับ แต่ผมว่า ดีทั้งสองประเทศนะ แต่ถ้าถามผมผมชอบ ถนนบ้านเรามากกว่า ชอบ feel ชิลๆสไตล์ไทยแลนด์
급회전 구간입니다.
ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
안전 운행하세요.
สวัสดีครับ